สวัสดีครับพบกับผมพี่เก่ง chanal นะครับผมวันนี้พี่เก่งก็จะพาทุกคนขี่รถเจ้าเวฟ 110i ไปสำรวจฝายชะลอน้ำบ้านหนองยางนะครับท่านผู้ชม เส้นทางนี้พี่เก่งก็ใช้ได้พี่เก่งก็เคย ใช้วิ่งเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้พี่เก่งจะพาทุกคนไปชมแบบละเอียดนะครับผมไปครับแต่พร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ไปกันนะทุกคนระยะทางจากตรงนี้ไปก็ประมาณ 5 กิโลนะครับท่านผู้ชมครับก็ไม่ไกลนะครับผม จากตรงที่จุดพี่เก่งสตาร์ทเราไปได้แหละ ไปเราจะพี่เก่งจะพาไปชม
เอาละครับทุกคนนี่พี่เก่งก็ได้ข้ามมาถึงเนี่ยนะเป็นทางเข้ากรมชลประทานฝายบ้านหนองยางนะครับผมตรงไปอีก500 เมตรนะน้องๆครับผมนี่ทางก็จะมีประมาณนี้แหละทางก็วิ่งจะได้มอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็น่าจะวิ่งได้สัก สวนกันได้อยู่แล้วเนี่ยสักคันนึงอ่ะ โอเคก็เป็นประมาณนี้เนาะไปครับลุยเลยเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปดูข้างในเนาะ500 เมตรเองไปเลยครับ
ลงเหรอ โอ้ย อันตรายมากเลยเก่งกับร่มอ่ะ
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับน้องๆครับอันนี้ก็เป็นป้ายนะน้องๆครับนี่กรมชลประทานสำนักงานชลประทาน ที่ 8 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลบนแน่ ฝายยางบ้านหนองยางนะน้องๆครับผมนี่ก็ฝายใหญ่สวยงามมากเลยนี่ โอ้นู่น ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นสะพานข้ามไปนะเดี๋ยวพี่เก่งจะพาน้องๆข้ามสะพานไปฝั่งนู่นนะโอ้ ขี่รถข้ามสะพานด้วยนั่นเนี่ยไปเลยครับน้องๆ
ไปกันครับน้องๆไปลุย ไปขับรถข้ามสะพานกันเลย ชอบ
นี่ น้องๆนี่พี่เก่งก็ได้มาถึงสะพานข้ามฝายด้านหนองยางนะครับผมนี่ก็เป็นฝายนะครับผมนี่โหตอนนี้น้ำมันลดนะครับ มันก็เป็นช่วงหน้าแล้งเนาะมันก็ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะ นี่แหละน้องๆครับเดี๋ยวพี่เก่งจะพาน้องๆข้ามสะพานฝั่งนี้เลยโอ้ ช่างน่ากลัวซะเหลือเกินนะเนี่ยดูดิ นี่น้องๆครับโอ้น้ำมันลดมากเลยนะตอนที่น้ำมันเยอะเนี่ยมันจะท่วมตรงนี้เลยนะเขาก็จะมาหาปลากันนะน้องๆเนี่ย ดูดิ ไปครับเดี๋ยวพี่เก่งจะพาน้องๆขับรถข้ามสะพานเลย
ชอบว้าวสะพานข้ามฝายหนองยาง <laughs> โอ้ ชื่อ ไป เอาละครับน้องๆคลิปนี้ก็คงจะมีที่เพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เก่ง chanal ด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ